แดนเซอร์หน้าเวทีเตรียมตัว
ประธานสวัสดีครับประธาน เชิญ เชิญครับท่าน เร็ว เร็ว เชิญ เชิญ เชิญ
ครับ สวัสดี นายก ประธาน และเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคน มามองเรือบิน กินกาแฟในบ้านไข่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อาหารทุกคนได้ยื่นกันมา ของผมก็มีตั้งรับไปนิดหน่อย อาจจะไม่
เลยใหญ่ใกล้
ควร แต่ก็
ใหญ่
ได้นะ ได้ นี่เป็นนิมิตหมายที่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ครั้งต่อไปก็คงจะดี แต่จริงๆ เนี่ยผมก็ไม่ใช่ต้องการนี้ ผมต้องการเบรกงานนี้ เข้าใจไหม เพราะว่าเรียกว่าผมไปเกิดอุบัติเหตุเครื่องพัง ผมว่าไม่เรื่องนั้น เรื่องของไอ้นั่น เรื่องของนั้น อันนี้เป็นเรื่องของรัฐใหม่ที่มีมาก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวก็ต้องทำตามกระบวนการที่เราวางไว้ ตามกฎระเบียบที่เรา เห็นไหม คนเดียวตอนมาคนนี้คือใครนะ น่าเอ็นดู แก่ตัวกันนะ น้ำเลย กาแฟเลย เคยได้ก็มีขนม แต่ว่ามีค่าอะไรไม่รู้นะ ผู้ชาย
ใน ฝากชื่อไว้ให้กระเดื่องเลื่องลือแดน คุณธรรมมีประจำไม่ยิ่งหย่อน มีวินัยที่อาทรและหวงแหน กตัญญูรู้คุณของตอบแทน จะแน่นแฟ้นไม่เสื่อมคลายสลายเลย สลายเลย จะยึดมั่น จะฟันฝ่า จะรักษาเกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรี จะสรรสร้าง จะสร้างสรรค์สามัคคี ให้เอ็นทีคือกระเดื่องเลื่องลือไกล เหนือครองประชาบำรุง หมายมุ่งรักชาติศาสนา พระมหา คือแผ่นดินร่มรื่นน่าอาศัย การกีฬากาแข่งบุตรอาชาใน ฝากชื่อไว้ให้กระเดื่องเรื่องหรือแดน คุณธรรมมีประจำไม่ยิ่งหย่อน มีวินัยที่อาทรและหวงแหน กตัญญู รู้คุณของตอบแทน จะแน่นดูรู้คุณของตอบแทน จะแน่นแฟ้นไม่เสื่อมคลายสลายเลย จะยึดมั่น จะฟันฝ่า จะรักษาเกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรี จะสรรสร้างจะสร้างสรรค์สามัคคี ให้เอ็นพีชื่อกระเดื่องเรื่องหรือไกล ให้เอ็นพีชื่อกระเดื่องเรื่องหรือไกลใช่โย่ อ้าวถึงแล้วนะครับตอนนี้
นี่ของใครเนี่ย
เดี๋ยวผมก็
ก็เพื่อนเลยเราคนกินติดเราต้องพอกแล้ว
เอาเชิญครับ คำแรกนะครับคำแรกของปี 2569 นะครับก็คือครั้งที่ 12 นะครับแล้วก็คงจะมีครั้งต่อไปนะครับครั้งต่อไป ถ่ายนี้เดี๋ยวสักเดียวเราคงจะสรรหากันนะครับว่าเจ้าภาพครั้งที่ 13ที่จะรับหมายต่อไปคือใครนะครับ เป็นทางการนะครับ ก่อนที่จะ มีการพูดคุยกันนะครับ
เพราะว่าใครจำไม่ได้ เอามั่งกันนะ
เจ้า เข้าไปเลย
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
โรงพักโรงเพชร
ไข่ต้มอยู่นี่นะไข่ต้มอ่ะ นี่ใส่น้ำนี่ ลาวาได้ไรหนังเนาะ มันนับไม่ได้แล้วดิ นั่งไม่ได้ อย่าให้ช่วง อะไร ด้วย ลงมากัน ลงมากัน เดือน
อะไรนะ
แต่ไปเบื่อกินมีกันคนทุกคนต้องกินมี เล่นไปการเล่น
ไปยึดไปก็ภรรยานะครับเชิญเพื่อน เชิญเพื่อน
เออหลอกที่นะ ตื่นเลย สมัยกันนะเป็นแรงงาน
ไปละได้นะ ไปละได้ไม่ได้ไปทำงานไม่ ว่า
ยังเลยยังใจบ้าน ผมไปข้อจะ ต้องธุระ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผม
รู้แต่ไม่ขับเร็ววันนี้ไม่ทำให้เสียเลย
เราไม่มี
เหมือนว่า ในเรือในไล่กรรมการเหลือกันลืมลงในไล่
แต่ไปเบื่อกินมีกันคนทุกคนต้องกินมี
ต้นมาเลย เดี๋ยวก็ให้ผมเอามาใจ
เรื่องไม่รู้แต่มีไหน ไหนว่าก็ใจไม่ละไม่ก็จะไปดู มัน ตั้งไม่ใช่
ไอ้เล็กมันโรไหมอ่ะ
นี่ตรงนี้การหาต้นอยู่นะหัว รักมึงมาอยู่ ไม่ให้ผมเอาเลย
น้ำมันช่วย นั่นแน่ ไม่ใช่คนใหม่เออ บอกแล้วไม่วัดในนี้กินล้างแล้วก็ครบเลย แล้วก็เป็นยา
คือเราถ้าเป็นยิ่งอะนะ
ไปแก้ว่าเพื่อน
เอาเพื่อนแล้ว
คนปลาเพิ่งขึ้นกันนะ
โอ้เดี๋ยวควันเย็นพวกคำไปกินเหล้ากับผมเลย จ้างผู้ได้เลย
เหนื่อยอยู่เรา
นะครับ กับป้อมก็แต่งเมีย เมียมาช่วย
ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้ความต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอชื่อหน่อยค่ะ ขอชื่อเล่น
ชื่อโมยค่ะ โมยนะคะ ค่ะ เป็นโมยนะคะ
ปล่อยกล้วยมา
รอกล้วยก่อน
โอเค
ได้ ได้
ไป ไป ไป
เหมือนต้องย้ายมีความ
วันวาจะ
ความสุขเล็กๆ ที่เจอในทุกวัน อาจไม่ดัง อาจไม่เด่นให้ใครเห็นกัน แต่เป็นแสงเล็กๆ ที่คอยส่องทางฉัน ให้เดินต่อไปอย่างมั่นใจ ไม่ต้องมีเยอะเหมือน